งานที่สายเทคโนโลยีและนวัตกรรมต้องจับตา เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2568 พลอากาศเอกพันธ์ ภักดี พัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปิดงาน RDATR Defense Technology and Innovation Exhibition 2025 งานที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทย ในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศด้วยตัวเอง ภายในงานมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง บอกเลยว่าอัดแน่น ไม่ว่าจะเป็นการเสวนาเรื่องการประยุกต์ใช้ AI และควอนตัมกับกองทัพไทย ที่เป็นอนาคตของวงการทหาร หรือจะเป็นการโชว์อากาศยานไร้คนขับ ติดตั้งระบบค้นหาความร้อนสำหรับภารกิจดับไฟป่า งานวิจัยที่ตอบโจทย์สถานการณ์จริงของบ้านเรา และยังมีบูธจากพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มาแลกเปลี่ยนความรู้ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือกันอย่างคึกคัก งานนี้ยืนยันชัดเจนว่า ความมั่นคงของชาติไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินตรา แต่มาจากการพัฒนาด้วยมือของเราเอง ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ที่กองทัพอากาศยึดมั่นในการขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่ออนาคตของประเทศ คุณผู้ชมคิดว่าเทคโนโลยีอย่าง AI หรือควอนตัมจะพลิกโฉมกองทัพไทยได้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อย และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสุดล้ำจากเรานะครับ